อ่ะวันนี้จะมาดูต่อจากเรื่องคราวที่แล้วการเช่าหนังผ่าน iTunes ที่มีทั้ง HD 129 บาทกับแบบ SD ที่เป็น 99 บาท ข้อดีของมันคือของ iTunes เนี่ยนอกจากเสียงที่เป็นอังกฤษ 5.1 แล้วเนี่ย มันยังมีซับไทยและยังมีเสียงไทยสเตอริโอด้วย ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของ Google Play เนี่ยของ Google Play ของ Android เนี่ย ราคาเนี่ยมันก็จะมีแค่ 129 บาท แต่ว่า มีแต่เสียงอังกฤษไม่มีเสียงมีแต่ซับไทยไม่มีเสียงไทย แล้วก็ไม่มีเช่าแบบ SD ซึ่งราคาถูก เพราะบางทีเราก็ดูครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องดูอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วแต่คนชอบนะ แล้วส่วนใหญ่หนังของ Google Play เนี่ย มักจะไม่ support ภาษาไทยด้วยไอเนี้ย90 บาทถูกกว่าก็จริงแต่ว่าไม่มีเสียงไทย คือเสียงก็จะมีแค่เสียงอังกฤษ 5.1 กับบรรยายอังกฤษ ซึ่งถ้าเป็นของ iTunes อ่ะมันจะมีเสียงไทย เป็นสเตอริโอแล้วก็มีเสียงอังกฤษแล้วก็มีซับไทยด้วย แล้วก็มาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเราเช่าหนังเนี่ยมันจะสามารถดูได้แค่ทีละหนึ่งอุปกรณ์ ถ้าเราจะย้ายไปอุปกรณ์อื่น สมมุติว่าเราเสียบตัว iPhone เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็มาดูในส่วนของ ภาพยนตร์เนี่ยภาพยนตร์นะภาพยนตร์อุปกรณ์ สมมุติว่า นี่คือภาพยนตร์ที่เช่า อันนี้คือย้ายมาแล้วย้าย สมมติเราดูจากตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยดูไม่จบแล้วเราจะต้องไปข้างนอกเราก็กดย้ายมาอยู่ใน iPhone แล้วก็ปรับใช้มันก็จะ Copy จากคอมพิวเตอร์ไปอยู่ใน iPhone แต่มันจะลบจากส่วนของคอมออกไป พอเรากลับมาบ้านเราก็ iPhone มาเสียบ แล้วก็กดคำว่าย้ายกลับมาที่คอมพิวเตอร์เห็นไหมเนี่ยย้ายกลับคอมพิวเตอร์ ถ้าเรากดคำว่าย้ายมาแล้วเนี่ยแล้วเรากดคำว่า ปรับใช้เนี่ย มันจะทำการลบออกจาก iPhone แล้วก็กลับเอามาใส่ในคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม แต่ว่าระยะเวลาเช่ายังคงต่อเนื่องไม่มีการหัก ก็คือหลังจากดูครั้งแรกแล้วเนี่ยมีระยะเวลาดูต่อเนื่อง 2 วันคือ 48 ชั่วโมง อันนี้คือเมื่อวานนี้เราทำการดูจากคอมแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไปข้างนอกเราก็ย้ายไปใน iPhone แล้วเราจะมาดูว่าถ้าเราย้ายมาอยู่ใน iPhone เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุตินี่คือ iPhone ที่ย้ายมา หนังเช่ามันก็จะมาอยู่ใน หนัง เห็นไหมอยู่ในหนัง แล้วมันก็จะบอกว่า รายการเช่า เห็นไหมเป็นรายการเช่าเนี่ยเขียนว่าเป็นรายการเช่า แล้วมันจะบอกระยะเวลาที่เหลือ พอเรากดหนังที่เช่าปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่ามีเวลาเหลืออยู่กี่ชั่วโมง อันนี้มันก็จะบอกว่าเหลืออยู่ 19 ชั่วโมง อยู่ 19 ชั่วโมงกว่าบัตเตอร์ที่เราย้ายมาอยู่ในนี้ เป็นแบบเช่า พอเรากด play ปุ๊บ มันก็จะ play ต่อเนื่องที่เราดูไว้เลย
การที่เป็น ตัวจริงเป็นงี้เองพระเจ้านี่เลย
อันนี้ได้เสียงไทยสเตอริโอ
เลิกจุกไอ้กระบอกนี้
ถ้าเราไม่อยากฟังเสียงไทยเราสามารถปรับได้ เป็นเสียงอังกฤษก็ได้ เสียงอังกฤษ หรือ AD อังกฤษหมายความว่ามีบรรยายรอบข้างด้วย แล้วซับสามารถเปิดได้ แต่ว่าตัวฟอนต์ของซับเนี่ยมันต้องไปปรับขนาดของตัวฟอนต์เนี่ยใน
It's probably the radiation.
iPhone เองเพื่อจะให้ฟอนต์มัน
Hey guys,
ใหญ่
I got some pretty cool stuff cooking up over here if you want to just turn your head.
ไม่งั้นเนี่ย ฟอนต์มันจะเล็ก ฟอนต์มันจะเล็ก
I got some newly printed circuit boards,
ต้องไปปรับขนาดก่อนแต่ขี้เกียจไป ปรับ
and I rebuilt the superconducting magnets.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ก็
I improved
ฟังเสียงไทยดีกว่า ถ้าอุปกรณ์มันเล็กอะไปมองซับก็คงไม่สนุก
ของลำแสงโดยเสริมกรอบพลาสมาในรังเพลิง RF ติด cryocooler ลดการเดือดของฮีเลียมและที่มาเหนือเมฆสุด
อันนี้คือย้ายมาดูแต่เป็นหนังเช่านะ
เราใช้หลักการของกรงฟาราเดย์น่ะ
สมมติถ้าเราหยุดปุ๊บ มันก็จะบอกอยู่เห็นไหมว่า เช่าระยะเวลาเหลือ 19 ชั่วโมง สมมติเรากลับมาถึงบ้านเราอยากฟังเสียงซับที่เป็น 5.1 เราก็ต่อสาย USB เข้า iTunes แล้วก็มาในโหมดของภาพยนตร์ มาในโหมดของภาพยนตร์นี่ แล้วเราก็มาทำการย้ายกลับนะ ก็กดย้าย ปึ้งนะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เราก็มาทำการย้ายเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็กดคำว่าปรับใช้ มันก็จะก๊อป สมมติเรากดปรับใช้นะ ทดสอบนะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าตอนเนี้ยที่หน้าคอมเราอาจจะไม่ชัดนิดนึง ในส่วนของ ยังไม่ต้องปรับ ในส่วนของตอนเนี้ยคือหนังอ่ะมันมีแค่ยังไม่ได้ดูกับภาพยนตร์ของฉัน แต่ไม่มีเช่าใช่ไหมเพราะมันถูกก๊อปออกไปแล้ว แต่ถ้าเราย้ายกลับมานะมาดูภาพยนตร์ที่เราย้ายมาเนี่ย เรากดย้ายจากฝั่ง iPhone มาอยู่ฝั่งคอมพิวเตอร์ปุ๊บ เรากดคำว่าปรับใช้ มันก็จะทำการเชื่อมต่อแล้วมันจะทำการก๊อปออกมาจาก iPhone นี่มันก็ออกมาจาก iPhone แล้ว จากก๊อปจาก iPhone ที่อยู่ 19 ชั่วโมงนะเมื่อกี้เนี่ยกลับมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ คือมันจะดูได้แค่ทีละ1อุปกรณ์เท่านั้น จากคอมพิวเตอร์ไป iPhone จาก iPhone กับคอมพิวเตอร์ จากคอมพิวเตอร์กลับไป iPad ก็คือได้แค่ทีละ1อุปกรณ์เท่านั้น ไม่สามารถดาวน์โหลดพร้อมกันระหว่างคอมพิวเตอร์ iPhone iPad หรือ MacBook อะไรเงี้ยพร้อมกันไม่ได้ จะต้องดูทีละ1อุปกรณ์ถ้าเป็นหนังเช่า นี่คือข้อจำกัด ไม่เหมือนหนังซื้อนะ ถ้าหนังซื้อเนี่ยคือใน Account เราเนี่ย เราสามารถไปโหลดที่เครื่องไหนก็ได้ เพราะเราถือว่าเราซื้อไปแล้ว แต่หนังเช่าราคาถูกกว่า แต่มีข้อจำกัดคือดูได้แค่ทีละ1อุปกรณ์ หลังจากดูไปแล้วเนี่ยสามารถย้ายได้ผ่านโปรแกรม iTunes จากคอมไป iPhone พอจะเอา iPhone ไป iPad ก็ต้องเอา iPhone มากับคอมก่อน แล้วค่อยเอา iPad เสียบ แล้วค่อยย้ายจากคอมไป iPad สามารถย้ายได้ทีละ1อุปกรณ์เท่านั้นถ้าเป็นหนังเช่า เพราะมันจะติด DRM ของ Apple เป็นลิขสิทธิ์ของเขา คือพอถึงระยะเวลาปุ๊บไฟล์จะถูกทำการลบเองอัตโนมัติ นี่คือข้อจำกัด อันนี้คือเสร็จแล้ว สังเกตดูว่ามันย้ายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ 19 ชั่วโมง ถ้าเรากลับมาในส่วนของหนังเนี่ย สังเกตไหมมันจะมีคำว่าที่เช่าโผล่ออกมา ที่เช่าโผล่มาคือหนังที่เราดูเลยกี่ครั้งเนี่ย เราสามารถกด play แล้วดูในคอมต่อได้เลย เป็นเสียง 5.1 ต่อจากตรงที่เราดูผ่านใน
เจือจาง noise ใน RF เลี่ยงการเคลื่อน
iPhone เดะเลย นี่คืออยู่ในคอม
ยอมใจ
เราก็สามารถปรับเสียงได้เหมือนเดิม
Martin.
แต่ในคอมมันดีอย่างคือฟอนต์มันปรับให้ใหญ่
Wait, you saying Martin?
ได้ปรับในโปรแกรมให้ใหญ่ได้
Heiss? Dr. Martin Heiss, the famed scientist environmental debunker.
เสียงก็จะเป็น 5.1
He's in this building right now?
Yeah, that guy.
นี่คือหนัง เช่า
Tell him that we're not here. Wait, what? What? I don't want to talk to him.
สมมุติถ้าเราจะไปข้างนอก
They're not here.
แล้วเรามี iPad